สวัสดีครับก็มาเจอกับช่องตะวันฉาย FC นะครับ วิดีโอนี้ก็มาแนะนำเครื่องเจียร์มินินะครับเป็นเซ็ตเครื่องเจียร์มินิ รุ่น โอ เอส หนึ่งแปดศูนย์นะครับของยี่ห้อ OSUKA นะครับก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับกำลังไฟหนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ โหลด speed นะครับคือโหลดเครื่องเป่าก็หนึ่ง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นรอบถึง สามหมื่นสองพัน รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้เป็นสินค้านำเข้า โดยบริษัท iMax Power ทู จำกัดนะครับก็ก็จะให้ของแถมมาชุดอุปกรณ์ชุดชุดอุปกรณ์สิ้นเปลืองต่างๆก็ สี่สิบ ชิ้นนะครับแล้วก็ flexible driver ก็คือ ตัวเชื่อมการการขับเคลื่อนหรือว่าสายอ่อนนะครับประมาณ ประมาณสายอ่อนแล้วก็ stand stand ก็น่าจะเป็นขาตั้งใช้ทนจริงค่ารับประกัน นะครับก็รับประกัน ก็สามารถใช้เบอร์โทรนี้ได้เลย นะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับเลยก็น้ำหนักรวมทั้งกล่องทั้งอะไรก็ หนึ่งจุดหกแปด กิโลกรัมตัวนี้นะครับ นะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับครับกล่องกระทัดรัดขนาดเล็กแบบนี้สามารถหิ้วไปไหนมาไหนได้สะดวกเปิดดูข้างในก็จะมีสายอ่อนหนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายอ่อนที่แถมมาให้ นะครับก็ดูแล้วเป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีสปริงสแตนเลสตรงนี้ทั้งสองด้านก็ คุณภาพดีพอสมควร คู่มือการใช้งานการประกอบชิ้นส่วนต่างๆคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้ง เป็น stand ขาตั้งก็ตัวนี้ก็จะเป็น ชุดจับ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่นะครับอะไหล่อุปกรณ์ไม่ใช่อะไหล่จะเป็นอุปกรณ์ สิ้นเปลืองใช้งานพวกใบขัดใบกระดาษทรายอะไรต่างๆหัวต่อต่างๆก็ให้มาสี่สิบชิ้นตัวนี้นะครับเรามาดูเครื่องตัวเครื่องก่อน ตัวเครื่องก็จะเป็นสี สีเหลืองเหลืองเข้มๆนะครับแล้วก็ติดโลโก้ OSUKA ตรงนี้ ครับส่วนหัวก็จะมีตัวจับดอกตรงนี้นะครับ ตัวจับดอกขัดตรงนี้ ก็แกะออกแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหัวแบบนี้อยู่ ขนาด สามจุดสอง มิลนะครับตัวนี้หัวจับนี่ แล้วก็จะมีแถมให้นะครับหัวจับ จะมีแถมให้อีกสอง สองชิ้นแล้วก็รวมที่หัวสายอ่อนอีกหนึ่งชิ้นก็เป็น สามชิ้นสี่ชิ้นทั้งหมดนะครับไอตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก ตัวสำหรับล็อกเวลาเราล็อกหัวนี้ก็ล็อกตัวนี้ได้เลย ครับก็จะมีตรงนี้ก็จะมีพัดลม ตัวนี้ก็จะเป็นแปรงถ่านนะครับก็สามารถ บิดตรงนี้ด้วยไขควงเล็กๆออกมาแล้วก็จะมีแปรงถ่านอยู่ข้างในสองข้างนะครับ เราก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยแปรงถ่านแล้วก็จะมีพัดลมตัวนี้ก็จะระบาย ระบายลมมาทางข้างหลังครับพอมอเตอร์จะอยู่ข้างหลังช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์สวิตช์เปิดปิด แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับปรับความเร็วก็ปรับได้ถึง ระดับหกนะครับ ห้า หก แล้วก็ max max หก แล้วก็ max นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น serial number โมเดลต่างๆหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ความเร็วรอบไม่ไม่โหลดก็ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่นสองพัน รอบต่อนาที นะครับสายก็จะเป็นสายกลมๆแบบนี้ สายกลมๆปลั๊กแล้วก็ปลั๊กกลมๆตรงนี้ก็จะจับแบบ กันมือเลื่อนนะครับกันนิ้วเรารูดได้ ก็จะมีสำหรับ ห้อยสำหรับแขวน สามารถแกะออกได้ตัวนี้นะครับ แกะก็ใส่ได้ตามที่เราต้องการตัวนี้ก็จะมีแบบกัน กันสายหัก ก็ให้มาพอประมาณนะครับก็น่าจะเหมาะสมกับราคา ครับทีนี้เรามาดูการการใช้งานนะครับตัวนี้ก็ ลักษณะการใช้งานของมันตัวนี้ก็คือ การใช้เจียเจียตัดเจาะ ขัด ได้หมดนะครับก็ใช้งานกับงานชิ้นเล็กๆหรือว่างานประเภทงานฝีมืองานสวยงามอะไรแบบนี้นะครับ ที่เครื่องเจียตัวใหญ่มันทำงานไม่ได้นะครับก็ลองใช้ตัวนี้เข้าไปนะครับพวกขัดพวก ขัดแหวนขัดนาฬิกาขัด อะไรต่างๆแล้วก็ตัดงานชิ้นเล็กๆอะไรแบบนี้มันก็จะมีอุปกรณ์มาให้อยู่ ครับก็มาดู สี่สิบชิ้นมีอะไรบ้างครับที่แถมมา ตัวจับพวกใบตัดใบขัดต่างๆก็กระดาษทรายกลมก็ให้มาพอประมาณนะครับก็ขาดเหลือยังไงก็ซื้อเองทีนี้มาดูวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับก็คิดว่าหลายคนคงจะใช้งานเป็นนะครับเพราะว่า ใน YouTube ก็มีการรีวิวไอ้เครื่องแบบนี้เยอะแยะนะครับอันนี้ผมมารีวิวก็คือหลังๆแล้วนะครับหลังๆแล้ว แรกเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองเปิดดูสวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับไม่เหมือนของ iMac นะครับตัวนี้ก็จะดูแบบของราคาถูกๆกว่า ครับนี่ก็ ตัวนี้รอบเร็วสุดนะครับตอนนี้ปรับ ก็ต่ำลงมาเรื่อย เขาเลขหนึ่งนี่เกือบเกือบจะไม่หมุนนะครับ ใบพัดก็จะหมุนเบาๆนะครับ เพิ่มขึ้นไปเลขสอง ก็เร็วขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ โอเคครับเราก็มาดู การใช้งานคือเขาให้มาหลายหลายแบบหลายหลายรูปรูปทรงนะครับงานเราก็เลือกให้เหมาะกับการใช้งานแต่ละอย่างนะครับ มันสามารถขัดได้ทั้งพลาสติกเหล็กไม้ อะไรอลูมิเนียมอะไรมันขัดได้หมดขัดได้หมดกับไอ้พวกนี้ หัวนี้ก็จะให้มาสามตัวก็คือจะเป็นสามขนาด เห็นไหมครับสามขนาดเราก็เลือกที่เขาให้มาก็ สามจุดสอง มิลก็ใส่ตัว สามจุดสอง มิลเข้าไปนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็กดตัวนี้เข้าไป หมุนเข้าไปนิดๆแล้วก็เดี๋ยวจะลองขัดตัวนี้ดู กับกระดาษทรายกลม กระดาษทรายม้วน แล้วก็จะมีประเจมาให้นะครับประเจ ก็ขันให้แน่นพอประมาณ ครับก็จะลองขัดกับพวกกรรไกรตัดสังกะสีดูนะครับก็จะใส่กระดาษทรายตัวนี้เข้าไป อันนี้ของที่เขาแถมมานะครับ เขาจะใช้รอบสักประมาณ สี่รอบนะครับเบอร์สี่จะลองขัด การการใช้งานนะครับไอ้สวิตช์กับ กับไอ้ตัวนี้มันรู้สึกว่ามันจะขัดขัดกันยังไงไม่รู้นะครับพอสวิตช์มันอยู่ด้านนี้แล้วก็ไอ้ตัวตัวหมุนรอบมันอยู่ด้านนี้นะครับ ควรจะปรับให้มันอยู่ด้านเดียวกันก็น่าจะดีกว่านะครับเปิดสวิตช์ด้านนี้ปุ๊บ เราจะปรับรอบก็ต้องพลิกมาด้านนี้อีกนะครับ ถ้ามันอยู่ด้านเดียวกันกับเหมือนกับของ iMac มันก็จะดูง่ายกว่า นะครับวิธีต่อสายอ่อนก็คือ ไม่ยากนะครับ ก็ให้ปล่อยปล่อยหัวด้านนี้ไปเลย ถอดหัวพลาสติกตัวนี้ออกเลยครับแล้วก็ให้ถอดตัวนี้ออกครับ ให้ตัวนี้แค่หลวมๆนะครับแล้วก็ มันจะมีไส้อยู่ข้างในนะครับจะเป็นแกนไส้อยู่ข้างในแล้วก็เทออกมาเลย ครับ อ่าเทมันไหลออกมาแบบนี้เลยนะครับโดยการยกหัวด้านนี้ให้สูงมันก็จะไหลด้านนี้ลงมา เราก็สามารถเสียบไส้นี้เข้าไปในนี้เลย ครับเสียบเข้าไปจมไปนี่เลยก็จะมีล็อกอยู่เสียบเข้าไปจมเลยนะครับ แล้วก็บีบ ตัวล็อกนี้ก็ขัน ขันให้แน่นครับใช้ประแจขันอีกนิดนึง โอเคครับทีนี้ก็ เอาตัวปลอกอลูมิเนียมตัวนี้มาใส่เข้ามาปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็บิดเข้ามา ขันเข้ามา โอเคครับขันให้พอแน่นก็ประมาณนี้ ครับ ก็ลองเปิดเครื่องดู นะครับมันก็จะหามันก็จะหมุนแล้วครับ นี่ลองมาใช้งานดูนะครับตัวขัดนะครับตัวนี้เป็นตัวแบบแกะสลักชื่อแล้วตัวขัดอะไรก็ได้ครับวิธีการการก็คือ หมุนหัวนี่เลยนะครับหมุนหัวนี้ให้แน่น มันก็จะหมุนตามพอหมุนตามเราก็จะเขาจะให้ตัวนี้มาเป็นตัว L ครับล็อกเรียงในรูนี้เลยนะครับหรือจะใช้ ไขควงใช้เหล็กอะไรก็ได้ใส่ในรูนี้ นะครับก็แล้วก็หมุนตัวนี้ ปึ๊บมันก็จะล็อกอยู่ ก็หมุนด้วยตัวนี้ให้แข็งแรง โอเคครับเจียที่ค่อยมาแล้วก็เราก็ใช้งานโดยการที่เราเครื่องนี้ตั้งบนโต๊ะเลยนะครับตั้งบนโต๊ะแบบนี้เลยเครื่องตั้งแบบนี้โยนแบบนี้เลย หรือจะตั้งเบาๆก็ได้ มันก็จะออกมาแบบสวยงามแบบนี้เลย โต๊ะโต๊ะตัวเนี้ยเวลาเปิดเครื่องนี้ปุ๊บมาดูมันจะดัง นะ มันจะมีแรงสั่นสะเทือนกับโต๊ะนี้วิธีแก้ปัญหาก็คือ ใช้ตัวนี้เลยครับตัวนี้ที่เขาให้มาเราก็จับกับโต๊ะได้เลย ก็จะให้ที่จับมาสองจุดจุดนี้กับจุดนี้ นะครับแต่โต๊ะส่วนมากน่าจะจับที่จุดนี้มากกว่านะครับก็เลยหมุนออกไปนี้เลย เราก็ล็อกเข้าแบบนี้เลย ครับแล้วก็เอา เสานะครับเสาหรือว่าสแตนที่เขาให้มาครับก็ดึงออกมาครับเสียบตรงนี้เลย หมุนเสียบลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ความสูงที่ต้องการก็ดึงขึ้นมาเลยครับดึงความสูงที่ต้องการอันนี้จะสูงประมาณสักหกสิบเซนได้เราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยปึ๊บเอาผมจะเอาสูงแค่นี้แล้วก็หมุนตัวนี้ไปทางขวา ก็เอาตัวนี้มาแขวนเลยตัวนี้ ครับ แขวนปั๊บแบบนี้เลย ทีนี้มันก็จะไม่สะเทือนในการทำงาน นะครับก็มันใช้งานหลากหลายนะครับใช้งานได้แทนเครื่องเจียร์ ไฟฟ้าตัวใหญ่นะครับเพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างหลายงานที่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใหญ่มันเครื่องเจียร์ไฟฟ้าตัวใหญ่มันใช้งานไม่ได้นะครับต้องใช้ตัวนี้ช่วยเพราะตัวนี้มัน ซอกซอนที่เล็กๆมุมเล็กๆได้ดีนะครับ แกะสลักงาน ดี ไอ วาย งานอะไรต่างๆนะครับก็แนะนำว่า ช่างช่าง ช่างหรือว่านัก ดี ไอ วาย ต่างๆต้องต้องหาซื้อต้องมีไว้นะครับไอ้พวกเครื่องเครื่องเจียรมินิแบบนี้นะครับ เพราะบางมุมบางที่มัน ต้องใช้งานมันจำเป็นต้องใช้งานอันนี้ของ OSUKA ก็ดูตามรูปทรง แล้วก็น่าจะราคาแบบ ไม่กี่บาทนะครับแล้วก็ให้มาหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ สามหมื่นสองพัน รอบต่อนาทีก็ถือว่าเครื่องเร็วแรงใช้ได้นะครับ แกะสลักงานฝีมือต่างๆนะครับงานช่วยใช้งานฝีมือใช้งานสวยงามงานเล็กๆนะครับต้องใช้ต้องใช้ตัวนี้แน่นอน เดี๋ยวจะหาลิงก์ร้านค้าการสั่งซื้อ มาแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปกดลิงก์การสั่งซื้อกันได้ด้วยความสะดวกขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม คลิปนี้OSUKA นะครับตัวนี้ เครื่องเจียรมินิสายอ่อนนะครับ